ธุรกิจดาวรุ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 ก็ต้องสาย Health and Wellness ด้วยอัตราการเกิดใหม่ที่ลดลง และผู้คนที่มีอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผู้คนสนใจลงทุนในสายสุขภาพมากขึ้น ทำให้ในช่วงปีที่ผ่านมาสาย Health and Wellness บูมมากๆเลยค่ะ ทีนี้จะเรียนอะไรดีล่ะ ที่จะมาต่อยอดทำธุรกิจในสายนี้ได้ วันนี้พี่เลยจะมาแนะนำว่าควรเรียนอะไรถึงตอบโจทย์ 1. Nursing สาย Mental Health 2. Physiotherapy 3. Biomedical and Healthcare Science 4. Psychology 5. Management แต่ไม่ใช่แค่เราอยากทำธุรกิจหรือทำงานสายนี้แล้วจะเลือกเรียนอะไรก็ได้ในนี้นะคะ เพราะแต่ละคณะก็มีเกณฑ์การรับเข้าที่แตกต่างกัน ยิ่งหลักสูตรเฉพาะทางก็ต้องมีพื้นฐาน แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ น้องๆ สามารถเข้ามาปรึกษาพี่ๆ One Education ได้เลยค่ะ จะบอกว่าของกำลังมาทำก่อนได้เปรียบก่อน โกยได้โกยก่อนนะคะ สนใจเรียนต่อประเทศอังกฤษติดต่อไปพี่ One Education ได้เลยนะคะ